สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 นะครับ วันนี้คุณครูศุภกิจ รั้งแท้นะครับ ก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ เรื่องของ การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับ โดยการเรียนรู้เปิดหนังสือหน้า 31 เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ สำหรับลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ วันนี้เรามารู้ถึงความหมายของสุขภาพกันก่อนนะครับ สุขภาพหมายถึงการมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจแจ่มใสมีความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม และมีสติปัญญา คนเราทุกคนต้องการมีสุขภาพที่ดี เพราะสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้เรามีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดี จะต้องเกิดมาจากสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี และมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ มีดังนี้นะครับ 1. มีร่างกายแข็งแรง 2. แยกแยะผิดถูกได้ 3. ยิ้มแย้มแจ่มใส 4. มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต 5. อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดี และ 6. มองโลกในแง่ดีนะครับ นะครับวันนี้คุณครูเอกมีคลิปมาให้ชมนะครับ แต่อันดับแรกก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับการ์ตูนดีๆจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับกรม สุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกับคุณครูเอกเลยนะครับ ตั้งใจฟังนะครับนักเรียน ในเรื่องของ สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนน้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดีก็จะทำให้ฟันผุและเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ
ยังไม่พร้อมเลยครับ
เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน
200 ครับ คุณถ่ายแบบได้
มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมส่อนทางเพศ
เลยครับผมล้างแล้ว
บุหรี่สุรา สารเสพติด การพนัน
ต้องกินกับข้าวอีกนะครับ
และการสัมส่อนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น
ครับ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 
ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิตโดยกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดสื่อดีๆนะครับสุขบัญญัติ10ประการให้กับนักเรียนนะครับได้เรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับในเรื่องของอะไรนะครับ เมื่อกี้เราชมคลิปกันไปแล้วนะครับสำหรับสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนะครับนักเรียนก็สามารถดูได้นะครับดูตามเนื้อหาได้ในหน้า33นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์นะครับ อาหารดีมีประโยชน์นะครับอาหารดีหมายถึง อาหารที่มีประโยชน์อาหารที่เป็นอาหารเป็นสิ่งจำเป็นของคนเรานะครับเพราะร่างกายของเราต้องการ อาหารเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตและป้องกันโรคนะครับอาหารมีอยู่มากมายหลายชนิด อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับก็เช่นอาหารหลัก5หมู่นะครับ ก็คืออาหารหมู่ที่1ก็คือเนื้อสัตว์นมไข่ และก็ถั่วต่างๆนะครับหมู่ที่2ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลนะครับหมู่ที่3ผักต่างๆหมู่ที่4ผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็หมู่ที่5ไขมันจากพืชและก็สัตว์นะครับ เห็นในภาพไหมครับน่ากินไหม นะครับทีนี้มาดูอาหารที่มีประโยชน์นะครับนักเรียนดูในรูปภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีทั้งแฮมเบอร์เกอร์นะครับเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอด นะครับคุกกี้นะครับขนมเค้กขนมหวานนะครับคุกอะไรนะ นะครับน่ากินหมดเลยนะครับแต่มันเป็นอาหารไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะอะไรครับเพราะในปัจจุบันอาหารนี้มากมายหลายชนิด ส่วนใหญ่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่บางอย่างก็แทบไม่มีประโยชน์หรือ นะครับมีสารอาหารน้อยมากและอาจจะทำ เกิดโทษต่อร่างกายตามมาเช่นปวดท้องท้องเสียฟันผุแล้วก็โรคอ้วนนะครับ เป็นอันตรายได้นะครับ ต่อไปข้อปฏิบัติในการกินอาหารนะครับข้อที่1ก็คือกินอาหารให้ครบ3มื้อนะครับมื้อเช้ามื้อกลางวันและก็มื้อเย็นแล้วก็ควรกินให้ตรงต่อเวลาด้วยนะครับ2ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะครับแล้วก็หลังขับถ่ายให้เรียบร้อย 3รับประทานอาหารที่สุกสะอาดและก็ไม่มีแมลงวันตอม 4กินอาหารให้ครบ นะครับและก็หลากหลาย 5ขนาดกินอาหารร่วมกับผู้อื่นนะครับถ้าจะไอหรือจามควรใช้มือปิดปากหรือผ้าปิดจมูกนะครับการเศษอาหารออกจากปากของเรานะครับมันดูไม่น่ากินนะครับ ข้อที่6ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับเพื่อไม่ให้เสียงดังอีกอย่างหนึ่งการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเนี่ยมันทำให้ระบบย่อยอาหารนะครับทำงานไม่หนักด้วยนะครับ ข้อที่7ใช้ช้อนกลางตักอาหารเมื่อกินอาหารร่วมกับผู้อื่นนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ข้อที่8ไม่ควรพูดหรือคุยกันขณะกินอาหารเพราะอาจจะทำให้เราเนี่ยสำลักอาหารได้นะครับ ทีนี้ ชิ้นงานที่8นะครับในเรื่องของการเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะครับวันนี้คุณครูเอกให้นักเรียนวาดอาหารที่มีประโยชน์ที่นักเรียนชอบนะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม นะครับก็จะเขียนว่าอาหารที่ชอบคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับนักเรียนดูดีนะครับ ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมอ้วนเห็นไหมเกิดจากการกินอาหารพวกอาหารขยะนะครับก็คือ พวกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าเฟรนช์ฟรายเป๊ปซี่นะครับพวกนี้เป็นอาหารไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแล้วก็กินมากๆอาจจะเป็นโทษด้วยนะครับดังนั้นคุณครูเอกฝากนะครับชิ้นงานที่8นี้10คะแนนโดยคะแนนมาจาก3ส่วนก็คือ1 5คะแนนแรกมาจาก การวาด เนื้อหา นะครับการเขียนสวยงามไม่ผิดแล้วก็วาดภาพสวยๆ อีก3คะแนนเกิดจากการระบายสีตกแต่ง แล้วก็2คะแนนเกิดจากการตรงต่อเวลานะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับนี่คือชิ้นงานที่1นะครับ ทีนี้รู้ต่อครับในเรื่องของของใช้และของเล่นนะครับ ของใช้ในบ้านหมายถึงของที่อยู่ในบ้านมากมายไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงมีดนะครับเป็นต้น ขอให้สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อการดำรงชีวิตของเราแต่ถ้าหากเราใช้ผิดวิธีก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนะครับ การป้องกันอันตรายจากการใช้ของในบ้านนะครับ 1. หมั่นซ่อมแซมโต๊ะหรือเก้าอี้ที่ชำรุดอยู่เสมอและจัดให้เป็นระเบียบ 2. จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เป็นระเบียบ 3. ควรใช้ของมีคมด้วยความระมัดระวังนะครับใช้เสร็จแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ 4. ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างระมัดระวังและตรวจสอบปลั๊กไฟอยู่เสมอเมื่อใช้เสร็จแล้วให้ถอดปลั๊กทันทีนะครับแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย นะครับข้อที่ 5 เมื่อใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊ส เสร็จแล้วก็ควรดับไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดแก๊สได้ดีด้วยนะครับตั้งไว้ห่างจากวัตถุไวไฟ 6. หากใช้ของที่ติดไฟง่ายเช่นไม้ขีดไฟก็ควรเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กนะครับและไม่ควรเก็บไว้ในอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิสูงเพราะอะไรเดี๋ยวมันก็จะปะทุได้นะครับกับไฟ นะครับอาจจะเป็นตัวก่อชนวนก็ได้ข้อที่ 7 ระมัดระวังไม่ให้แก้วน้ำจานชามกระทบกันเพราะอาจจะทำให้แตกได้นะครับ ข้อที่ 8 ควรทำเครื่องหมายสัญลักษณ์หรือป้ายเตือน ติดไว้บนกระจก เพื่อให้ป้องกันไม่ให้คนเดินชนกระจกนะครับเช่นอะไรเช่นบ้านเรามีประตูกระจกบางทีบ้านมันใสก็เขียนนะครับระวังกระจกให้ด้วยเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าโอ้มีกระจกอยู่นะครับ ที่มาดูของเล่นบ้างนะครับของเล่นเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยเช่นลูกแก้วหุ่นยนต์ตุ๊กตาลูกบอลนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินนะครับแล้วก็เสริมสร้าง พัฒนาการของนักเรียนนะครับ แต่ของเล่นบางชนิดก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้เล่นได้นะครับหากไม่ระมัดระวัง มีอะไรบ้างนะครับอันตรายจากการเล่นของเล่นนะครับ 1. เล่นของเล่นที่มีวัสดุ ยัดไส้นะครับข้างในเป็นเม็ดเล็กๆเช่นลูกปัด ลูกแก้วนะครับอาจจะทำให้หลุดเข้าไปใน ทางเดินหายใจแล้วก็หายใจ นะครับเมื่อเราอมเล่น บางคนเด็กธรรมชาติของเด็กชอบเอาไปอมนะครับบางทีก็เอาลูกปัดใส่จมูกนะครับมันก็เข้าไปในหลอดลม บางคนก็อมลูกปัดไว้แล้วตกใจก็โดนเข้าไปในหลอดลมอันตรายนะครับ 2. เมื่อของเล่นที่ใช้ยิงหรือพุ่งนะครับเช่นปืนอัดลมลูกดอกนะครับเป็นอันตรายมากนะครับ ถ้าเข้าตาก็อาจจะทำให้ตาบอดได้นะครับ ข้อที่ 3 หากเป็นลูกเล่นที่มีล้อเช่นลูกลงรองเท้าสเก็ตหรือสเก็ตบอร์ดนะครับก็ต้องใช้ความสามารถในการทรงตัวดังนั้นนักเรียนก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะหากว่าไม่ระมัดระวังอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแขนขาหักได้นะครับข้อที่ 4 ของเล่นที่เป็นวัตถุระเบิดเช่นพลุดอกไม้ไฟ หากระเบิดเนี่ยนะครับอาจจะได้รับอันตรายถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับบางคนแขนขาดนะครับก็เสียดายโอกาสนะครับ ข้อที่ 5 คือ ของเล่นที่ทาสีหรือพ่นสีนะครับซึ่งอาจจะมีสารตะกั่วปะปนอยู่ในจำนวนมากนะครับก็อาจจะทำให้ เป็นอันตรายได้ถ้าหากว่าเราไปอมหรือสัมผัสเข้าสู่ร่างกายนะครับ ต่อไปครับอันตรายการป้องกันนะครับก็คือ 1สำหรับของชิ้นเล็กๆก็พยายามอย่าเอาเข้าปากนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจข้อที่ 2เล่นของเล่นที่มีสายยาวนะครับอย่างระมัดระวังแล้วก็อย่าเอาไปพันคอเพื่อนหรือคอตัวเอง เพราะบางครั้งมันจะเกิดอันตรายได้นะครับข้อที่ 3ไม่ควรนำปืนอัดลมนะครับหรือ ลูกดอกมายิงใส่กันเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายอาจทำให้ตาบอดได้นะครับ ข้อที่ 4ของเล่นที่มีล้อเช่นรองเท้าสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดนะครับควรเล่นอย่างระมัดระวังฝึกฝนนะครับให้เกิดความชำนาญอย่ารีบนะครับเพราะอันตรายมาก ข้อที่ 5ไม่เล่นพลุดอกไม้ไฟนะครับหากเล่นก็ควรมีผู้ใหญ่นะครับดูแลด้วย นะครับข้อที่ 6เรื่องการเล่นนะครับเรื่องทาสีพ่นสีเพื่อป้องกันสารตะกั่วนะครับก็ต้องป้องกันนะครับ ทีนี้ใบงานในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ10คะแนนเหมือนกันนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างมา1ชิ้นนะครับว่าของใช้คืออะไรและผลเสียต่อสุขภาพคืออะไรของเล่นคืออะไรและผลเสียต่อสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูเอกก็ฝากนะครับ สัปดาห์นี้2ใบงานนักเรียนไม่ต้องรีบทำนะครับลูกศึกษาในใบงานศึกษาในหนังสือส่วนศึกษาเพื่อศึกษาแล้วค่อยตั้งใจทำให้สวยที่สุดนะครับคุณครูเอกรอนะครับให้นักเรียนทำสวยๆคะแนนตอนนี้นะครับเราไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการพูดคุย ดังนั้นนักเรียนก็ต้องตั้งใจทำใบงานให้ดีที่สุดนะครับคุณครูเอกก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ